สวัสดีครับ ผมนาย peeranut phomjeen นะครับ วันนี้จะเราจะมาพูดภาษา C เรื่อง Array นะครับ Array เป็นการเก็บข้อมูลชนิดเดียวกันไว้ในตัวเองได้มากกว่าหนึ่งค่านะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาอธิบาย Array หนึ่งมิติกับ Array สองมิตินะครับ Array หนึ่งมิติจะเป็นแถวเดียวนะครับ ซึ่งในแถวช่องหนึ่งนะครับจะเรียกว่า index ซึ่งใน index แต่ละ index นะครับ สามารถอ้างเป็นตัวเลขหรือชื่อตัวอักษรอะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมมาลองรันโปรแกรมภาษา C อันหนึ่งนะครับ ผมโดยโดยผมจะกำหนดไว้ว่า ใน เกณฑ์หนึ่งอันหนึ่งนะครับ โดยจะพิมพ์ว่าเลขหนึ่งอยู่ index ช่องไหนนะครับ โดยกด enter ไปแล้วอยู่ index ช่องที่ห้านะครับ โดยจะลองเดี๋ยวจะลองอีกอันหนึ่งนะครับ เลขสองนะครับ อยู่ช่องสองตามนี้นะครับ คราวนี้ผมลองพิมพ์เลขอื่นที่ไม่มีในนี้ครับ อย่างเช่นเลขหกปรากฏว่าไม่มี มาดู array สองมิตินะครับ ซึ่ง array สองมิติจะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ เพียงแต่ว่าเพิ่มแถวได้ได้ไปเรื่อยๆนะครับ อย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมโดยผมเขียนไว้เป็นอย่างนี้ ลองรันดูนะครับ เป็นตามนี้ไปเลยนะครับ ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ